ดีทักทายกันนะคะ ทักทายกัน ขอบคุณดวงใจสี่ดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้เวลาขึ้นค่ะเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อบ่ฮู้ว่าเพื่อนๆไปไสหมดเนาะค่ะมื้อนี้ <laughs> หมู่บ้านคือกันเนาะค่ะทองปอนก็ได้ที่มาเปิดค่าการมองเห็น ให้พี่ทองปอนเป็นคนแรกค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณดวงใจดวงที่เปิดโหมดเปิด <coughs> ก็เฮากับบ่พอกันเนาะค่ะ บ่พอกัน ก็เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะให้กำลังใจ ทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อทักทายกันได้เนาะค่ะเนาะ เป็นยังไงเนาะค่ะ อากาศหนาวไปเนาะเนาะค่ะทางบ้านไปให้กันได้กันเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะ <laughs> ไปเรื่อยๆอยู่จังซี่เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะในเฮ็ดหน้าเนาะค่ะเนาะช่วงเกี่ยวข้าว ก็ไปเรื่อยๆเนาะค่ะอีกหน่อยนี่ก็บ่มี <coughs> รูปแบบใดก็เก่าๆเก่าๆคือเก่าเนี่ยท่องปอนก็ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ท้องปอนก็คือสะดวกเป่าเปิดตอนเช้าเนาะค่ะเนาะถ้าสายมากก็บ่ค่อยมี เวลาบ่สะดวกเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะก็สวัสดีรอบห้องค่ะ คุณกมลลักษณ์อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องสำรวยยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีกันด้วยกันเนาะค่ะเนาะ โทรศัพท์ยายต้องปอนกับ ทุกคนก็สบายดีเนาะค่ะเนาะคิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะเนาะบ่ได้เข้าไปบ้านเพื่อน ทักทายเพื่อนๆทั้งหลังบ้านเด้อค่ะเด้อถามว่าท่านได้ตอบคอมเมนต์ตอนนี้ก็คือเป็นตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ <laughs> วันนี้คือสิบ่ว่างหมดมื้อเนาะค่ะว่าไปซอยงานมื้อสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ โรบนขอบคุณคุณสายพิรุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องสำรวยเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน <laughs> ที่เว้าผิดเนาะค่ะเนาะทองปอนก็สิเว้าผิดจังซี่ประจำเนาะค่ะเนาะขอบคุณคุณไข่ตุ๋นนะคะ ที่กดใจให้ มากนะคะ โอ้ยทองปอนกับอัน จำคนผิดขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อนึกว่าเป็นคุณ <laughs> ขออภัยนะคะอย่าว่ากันเพราะว่าทองปอนเองก็สิเดี๋ยวมื้อนี้ก็ยังมีงานอยู่เนาะค่ะเนาะยังสิไปซอยเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะทองปอนก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนี่ก็รู้สึกว่าสิเป็นแจ่มแจ้งแดดแห้งต่อฟังเสียงน้ำหมอกย่อยยังบ่ทันเซาอยู่เนาะค่ะย่อยใส่ค่าเนาะค่ะน้ำหมอกมื้อนี้ก็รู้สึกว่ากำลังใจให้กันและกันค่ะขอบคุณมากนะคะ คุณกมลรัตน์เนาะค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจกันและกัน แล้วก็ทักทายกันเปิดบ้านยืนยันตัวตน อยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ตามเวลาประมาณ 30 นาทีเนาะค่ะเนาะ ที่เปิดบ่ตามตรงเวลาเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้ก็สิ สะดวกยามมื้อเช้า ไปช่วยกันเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเด้อทุกท่านทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ทองปอนก็เลยบอกล่วงหน้าไว้เขียนเอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่แม่นว่าก้มเฮ็ดหยังเนาะอยู่หน้าจอก้มเบิ่งคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามา ทองปอนก็ต้องอันนี้มาเป็น ขอบคุณมากๆนะคะคุณปัชญาเนาะค่ะ ทองปอนก็บ่เห็นคุณปัชญาไปบ้านก็ไปก็เป็นกับรูปแบบใดก็เก่าๆเก่าๆคือเก่านี่ทองปอนก็ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> คุณดวงใจสี่ดวงใจนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องไผ่โอ้ย น้องไผ่เขามาบ่จงจิตกลางเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อคุณสาย พี่รุ่นแล้วก็คุณนิโรบลเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆผ่านไปอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะ น้องสมพิษเนาะค่ะที่บ่ได้พอกันกะ โทรศัพท์ยายน้องปอนก็บ่เห็นเนาะค่ะถ้าบ่มีข้อความขึ้นเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้บ่ได้เปิดครับอ๋อเกี่ยวข้าวเนาะค่ะหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วบ่ฮู้ว่า <coughs> บ่ได้เข้าเมืองเข้านาน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะทองปอนก็ได้อยู่แต่กับ ก็ขอบคุณท่านระบบนะคะช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้ทองปอนด้วยค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ ทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อทักทายกันได้เนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะอากาศหนาวไปเนาะเนาะค่ะทางบ้านบ่เปิดโหมดเปิด <coughs> ก็เฮาก็บ่พอกันเนาะค่ะ บ่พอกัน ก็เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะให้กำลังใจ เกี่ยวข้าวเนาะค่ะหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วบ่ฮู้ว่า <coughs> บ่ได้เข้าเมืองเข้านาน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะทองปอนก็ได้อยู่แต่กับหยังเนาะค่ะทองปอนก็บ่ได้เข้าในเมืองก็มีแต่คอนเทนต์เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะก็มีตั้งแต่ เฮ็ดนาทำนาเนาะค่ะเป็นเกษตรกรเนาะรวยแล้วก็สวัสดีค่ะคุณสายพิรุณเนาะค่ะเนาะคุณนิโรวนก็ทักทายน้องสำรวยแล้วก็คุณสายพิรุณทักทายกันเป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมเนาะค่ะ คิดฮอดคิดถึงเพื่อนทุกคนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อหนึ่งค่ะบ่ได้เข้าไปหามาเปิดค่าการมองเห็นให้พี่ทองปอนเป็นคนแรกค่ะขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณดวงใจดวงที่ ก็ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับผู้ใดเนาะขึ้นบนโปรไฟล์ เสียสีน้อยเนาะค่ะเนาะ <coughs> เพื่อนๆก็คงสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะเข้าใจ สะดวกก็เข้ามาทักทายกันได้เนาะค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจให้กันและกันนะคะเราจะ มากนะคะโอ้ยทองปอนกับอัน จำคนผิดขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อนึกว่าเป็นคุณ <laughs> ขออภัยนะคะเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อบ่ฮู้ว่าเพื่อนๆไปไสเหมือนเนาะค่ะมื้อนี้ <laughs> หมู่บ้านคือกันเนาะค่ะทองปอนก็ได้รวยแล้วก็สวัสดีค่ะคุณสายพิรุณนะคะเนาะคุณนิโรวนก็ทักทายน้องสำรวยแล้วก็คุณสายพิรุณ เป็นอย่างเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า ทองปอนได้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะได้เวลา สู้ไปด้วยกันเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะบ่ฮู้ว่าทองปอนสิสู้ๆ สู้ๆเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ กลุ่มแล้วก็เรียนพร้อมเนาะค่ะ คุณสายพิรุณก็ทักทายจ้าคุณเนาะค่ะเนาะ ถึงว่าเฮาสิบ่ได้ส่งหลายก็ส่งไปเนาะค่ะเนาะส่งไปผู้มื้อนี้ก็หาคอนเทนต์ เนาะ <laughs> คนบ้านอีสานบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ก็ได้มาพอได้มารู้จักกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮา เขาบ่ทันแก่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ายานยายทองปอนเดี๋ยวนี้ก็แก่หมดแล้วเนาะค่ะ เพียงแต่ถารถเนาะค่ะเนาะ มากนะคะ คุณแม่บอนาเนาะค่ะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> อยู่แบบใดก็เก่าๆเก่าๆคือเก่าเนี่ยทองปอนก็ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> 10 นาทีก็ ปิดบ้านเนาะค่ะถ้ามีเขามาก็ให้เวลาทักทายกันก่อนเนาะค่ะ ขอบเนาะ คุณแม่บอนา สวัสดีค่ะคุณแม่บอนากำลังรับชมนะคะอย่าว่ากันเพราะว่าทองปอนเองก็สิเดี๋ยวมื้อนี้ก็ยังมีงานอยู่เนาะค่ะเนาะยังสิไปซอยเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะทองปอนก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเนาะกันหลังบ้านเนาะค่ะตอนนี้น้องสมผิดก็ยังบ่ทันได้เห็นไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ สู้ไปด้วยกันเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะบ่ฮู้ว่าทองปอนสิสู้ๆ สู้ๆเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ลงไลฟ์แล้วก็สิไปซอยงานเพิ่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นงานมื้อสุดท้ายของเพิ่นเนาะค่ะทองปอนก็สิเลยไปซอยเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะว่างๆก็สิเข้าไป ก็ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับผู้ใดเนาะขึ้นบนโปรไฟล์ เสียสีเป้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะเด้อบ่มีหยังกับ อีกอาทิตย์กว่าคือจะได้เกี่ยวเอ้าบ่ทันได้เกี่ยวบ่ค่ะคุณปัดอ๋อแสดงว่าถ้าท่าน AI เพิ่นก็ติท่านระบบเพิ่นดันมาให้เนาะค่ะเฮาก็ได้พบเจอกัน บ่มื้อหนึ่งกับมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจหลายเนาะโอ้ยใจแม่นเนาะเจ้าก็ได้เนาะอ่านพี่ท้องปันน้องท้องเลิกสิว่า <laughs> บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณยินดีต้อนรับค่ะคุณสายพิรุณก็มา ส่ง สวยๆจ้า ขอบคุณมากนะคะ คนร้อยเกินเนาะค่ะคนร้อยเกินคนร้อยเอ็ดเหมือนกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ไกลไปแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณกมลรัตน์ พากินพาเที่ยวนะคะขอบคุณมากๆค่ะมีความสุขกันทุกคนนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมนะคะเด้อบ้านใดได้เกี่ยวเขาก็คือสิเกี่ยวเขากันแล้วเนาะค่ะเนาะคุณดวงใจสีดวงใจนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องไผ่โอ้ย น้องไผ่เขามาถ้าเห็นก็เข้าไปเบิ่งหนังสั้นหนังยาวให้กันได้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะน้องสมพิษ สวัสดีค่ะขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะทุกท่านทุกกำลังใจโชคดีมีชัยนะคะบ๊ายบายจ้าพอกันไหมเด้อค่ะน้องทุกท่านทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจ หรือว่ามาเป็นกำลังใจให้ท้องปอนเนาะค่ะเนาะสุขเศร้าเนาะค่ะเนาะ <coughs> ช่วงนี้ค่ะ